โอ้ น้ำไหม ไหลรั่วไหลร่วงใช่ปะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาหน่อไม้ไปเผาซุป <laughs> หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ มันจะเอาตอนมาจงมาใส่ใช่ปะ คุณน่ะ โอ้ ปันทะเล หามสองคนก็ได้เซาทางนี่น่ะ หน่อซ้ำเสาเฮียนนี่แม่ หน่อไม้ไหม ไหน จัก เบิ่งบ่ บ่มันเหี่ยวบ่เลยเตะ น้องผมเหี่ยวบ่หรอมั้ง ป้าป้าซะนั่นก็เอาละ กินบ่ไหวหรอก โอ้ ทะเลสาบ <laughs>